ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับครัวใต้พลัดถิ่นแล้วนะครับ วันนี้เมนูพิเศษพี่น้องเอ้ย วันนี้เมนูพิเศษ เมนูพิเศษพี่น้องเอ้ย วันนี้เมนูพิเศษ เมนูพิเศษนะครับ วันนี้ เมนูพิเศษ สองตัวนะครับ สองตัว เมนูพิเศษ เมนูพิเศษพี่น้องเอ้ย วันนี้ เนี่ยครับ เมนูพิเศษ หอมมาเลยพี่น้องเอ้ย เมนูพิเศษ ย่างน้อยๆ ย่างไฟน้อยๆ นะครับ เมนูพิเศษ หลายคนคงจะรู้นะครับว่าเมนูอะไร เห็นแล้ว ย่างไฟน้อยๆ ก่อนครับ เนี่ยระหว่างย่างไฟก็ชมบรรยากาศข้างห้องก่อนนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศภายรอบห้อง เนี่ยครับ บรรยากาศข้างห้อง ข้างห้อง เมนูพิเศษครับวันนี้ เนี่ยครับ หัวเทียม หัวเทียมเผาเลยนะครับ เผาเลย อย่างมัน เมนูพิเศษ โอ้ย พี่น้อง หอม หอมเผาไฟหน่อยๆ นี่พี่น้อง เด็ดปีกเนี่ยออกพี่น้อง ระวังดินเข้าตา ระหว่างที่ทิ่มก็ตั้งแก๊สก่อน ทอดปลาครับ เนี่ยครับ เมนูพิเศษ ฉีกได้ไปเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องย่างก่อน คนย่างอันล้างเสียก่อน ผมว่าตัวเดียวพอ เมียว่าสอง ตัวเดียวไม่พอเรื่องว่า ตัดออกเสียก่อนพี่น้อง ไอ้ปีกมัน อย่าทิ่มทั้งปีก
กินก่อน
ในระหว่างทิ่มกะรอ นี่ทอดปลาจวดพี่น้อง ทอดปลาจวด ตั้งทอดปลาจวดปลา เก็บน้ำซุป เคยจีพี่น้องเอ้ย เคยจี นี่พี่น้อง ได้แรงหกพี่น้อง ได้แรงหก เนี่ยพี่น้อง ระหว่างที่ว่ารอปลาทอด ก็ต่อเดียวทำเนี่ยแล้ว ไข่เจียวยอดรุม เนี่ยน้ำชุบก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ยน้ำชุบ เห็นไหมครับ เนี่ยพี่น้อง ใส่ผงชูรสประมาณนี้พอ ล้างเสียก่อนพี่น้องเอ้ย ถึงว่าครกจะเล็กก็เผ็ดเท่าเพื่อน เนี่ยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ น้ำชุบแมงดา หรือว่าน้ำพริกแมงดาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็ทำผักหนอก นี่ผักหนอก ใส่ลงไปเลย ผักหนอกหนึ่งลูก สองลูก สามลูก นี่ทำผักหนอกพี่ ทำผักหนอกพี่น้องเอ้ย วันนี้ได้แรงอก ได้แรงอก ได้แรงอก ยกปูง่ายเลยครับ รสดีพี่น้อง รสดี ใส่นิดหนึ่งปก ใส่น้ำปลา เนี่ยบรรยากาศนะครับบรรยากาศของครัวใต้พลัดถิ่นเนี่ยครับ เนี่ยครับสวัสดีครับช่วยกว้างติดตามกดถูกใจครัวใต้พลัดถิ่นวันนี้นะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็ ทอดปลา ทอดปลาลาว ทอดปลาจวดพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ว่างทอดปลาจวดก็เราก็ล้างผักล้าง เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศไปรอบๆ ห้องพี่น้อง อากาศดีเกินห้องผม อากาศดีพี่น้อง วันนี้อากาศดี อากาศดี ทิ่มน้ำชุบแต่อากาศดี เนี่ย ทำผักเอาตัวเดียว เนี่ยผักตั้งกองไว้ก่อน เนี่ย แตงกวา อันนี้ผักกินดิบ ผักกินดิบแยกไว้ก่อน เนี่ยพี่น้อง หน่อไม้ต้มตัวเดียวลวก ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แนะนำเมนูว่า ไอ้น้ำพริก น้ำชุบแมงดาหรือว่าน้ำพริกแมงดาเลยก็ครัวใต้พลัดถิ่นวันนี้ก็ขอฝากติดตามกดถูกใจ กดกระดิ่งเพื่อ จะได้แจ้งเตือนในการมองเห็น ก็ใครที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดี มีเงินมีทองใช้ตลอดนะครับ สวัสดีครับผม